กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม จากเดิมที่ บอก เอฟ ซี ว่าเอ๊ะไม่แน่ใจนะครับ ทักมาหลายๆท่านหลายๆท่านเลยนะฮะทักมาว่าเอ๊ะอาจารย์แสบนะครับ วันนี้จะมีคลิปไหมนะครับผม ผมก็ตอนแรกก็แบ่งรับแบ่งสู้นะเพราะไม่แน่ใจว่า คือ เนี่ยเย็นเย็นเย็นวันวันศุกร์อ่าผมจะต้องเดินทางมาจังหวัดตากนะเพราะว่านัดพรรคพวกที่ผมบอกไว้นะที่มาจากลำปางเชียงใหม่กันว่าเอาพระมาให้ดูนะฮะจริงๆนัดเจอกันตอนเย็นเลยนะแต่ว่า ไปมาเนี่ยเขาจะมากัน ถึงกันเช้านะเช้ามืดนะ ก็เลย แปลกเลยนะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะไอ้ก็คือเช้าวันเสาร์นะว่ากันตอนนี้ผมนั่งทำคลิป ค่ำวันศุกร์เพื่อที่ว่าจะ ลงลงลงเช้าวันเสาร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพาในส่วนของที่ว่าผมนัดพวกไว้เนี่ยอาจจะได้ดูกันในในคลิป วันวันอาทิตย์นะครับ เอฟ ซี นะฮะแต่วันนี้มาตากก็พอได้นะครับผม นิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะมาผสมนะฮะ เดินวันนี้ตลาดคือที่ริมปิงเนี่ยเขาจะมีตลาดพระอยู่ทุกวันนะครับวันนี้ผมมาถึงไวนะฮะตลาดแผงพระก็ยังมีอยู่เยอะนะฮะมี เรียกว่า หลายสิบแผงนะฮะก็พอได้ของมานะฮะเอามาผสมกับของเก่านะครับผมนะฮะของใหม่ก็พอ อ่าเนี่ยที่แน่ๆเลยคือ หนึ่ง สองหลวงปู่สุขหลวงพ่อเพชรนะจอบนะ จอบเล็กจอบเล็กนะครับผมนะฮะมีสภาพใช้นะครับผม นะแล้วก็พิมพ์นิยม น่าจะแค่นี้เลยฮะมีไม่กี่รายการนอกนั้นก็เป็นของที่เคยลงแล้วนะครับผม นะฮะวันนี้ก็เลยมาโปรนะครับวันนี้นะครับเอา สามพัน นะครับ เอฟ ซี หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สามพัน หนึ่งแถมหนึ่งนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ เอฟ ซี ก็ส่วนใหญ่ผมก็เคยเปิดอยู่ สี่ห้าพัน นะหลายๆองค์หลายๆรายการนะครับสำหรับคลิปเมื่อคืนก็ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะคลิปเมื่อวานนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็หมดนะครับลงไปสิบหรือสิบเอ็ดองค์ไม่แน่ใจน่าจะสิบนะฮะ หมดไปแปดนะครับแปดรายการนะครับก็เหลืออยู่สองรายการนะครับ เอฟ ซี นะฮะ อันนี้เขาทักกันมาว่าไม่ใช่หลวงปู่บุญนะอันนี้น่าจะที่ได้มาจากเพชรบูรณ์นะครับเนี่ยนะเป็นพระผงเลี่ยมเงินเอ้ยอ่าใช่ครับเลี่ยมจับกรอบเงินนะครับนี่ฮะ เก่าๆวิ่งเก่าเก็บกันเลยนะครับ ผมก็น่าจะเปิดอยู่ หกพัน นะวันแรกเลยนะฮะ นะครับผมนะฮะ วันนี้ก็เอามาโปรกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะ เนี่ยซื้อมาแรงนะผมยอมรับเลยซื้อมา สองพัน นะตรงนี้นะครับผมซื้อมา สองพัน นะครับอ่ะ วันนี้เอา สามพัน นะแต่ว่าหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะ สามพัน แต่ว่าหนึ่งแถมหนึ่งนะครับนี่ นะฮะ พันหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผม ก็มาดูอันนี้นะดูของที่ว่าเคยลงก่อนนะอันนี้ก็เพิ่งลงไปคลิปเดียวนะครับผมพิมพ์นิยมหนักสองบาทนะ พิมพ์นิยมหนักสองบาทนี่นะ มีฟันนะมีฟันสองซี่นี่ครับเอกลักษณ์เขาเลยนะครับผมยิ้มเห็นฟันนะฮะพิมพ์นี้นะครับผมพิมพ์นี้เนี่ย เคยขายได้แพงมากๆนะครับผม นะฮะใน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 ยุคหนึ่งยุคก่อนนะครับผมนะฮะในยุคที่ยังไม่ได้แบ่ง แบ่งแยกพิมพ์เป็นพิมพ์บางคานวัดโน้นวัดนี้แล้วก็นิยม A นิยม B นะเพราะเขาเล่นหากันด้วยความเก่านะดูเป็นพระแท้อย่างเดียวนะฮะตอนหลังก็บอกว่าโอ้นะฮะอันนี้พิมพ์นิยมหนักสองบาทนะ ความนิยม สู้พิมพ์นิยมหนักบาทครึ่งแบบบางคานแบบนิยม A นิยม B อะไรเงี้ยนิยม B อย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะแต่เขาโครงจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นพิมพ์นิยม B นะคือพิมพ์นิยมมือรองนะครับ เอฟ ซี นะฮะแต่ขนาดเขาจะเขื่องนะฮะเขื่องกว่า พิมพ์นิยมทั่วไปนะครับผมส่วนตัวแบบนี้ก็เป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะฮะอย่างนี้การันตีกันได้เลยนะครับเพราะว่าก็ยังเป็นพระที่ แล้วแต่มือจะขายกันบางคนก็ขายหลักพันปลายบางคนก็ขายกันหลักหมื่นนะครับผมนะฮะวันนี้ผมเอา สามพัน นะฮะ เอฟ ซี นะฮะ สามพัน หนึ่งแถมหนึ่งนะครับผม นะฮะ ถัดมานะครับอันนี้องค์ที่อยู่เมื่อคืนนี้แหละนะรู้สึกผมจะเปิดสี่หรือห้าพันในองค์นี้นะครับผมก็เอามาดึงหน้าพระเอามารวมนะฮะเอามารวมนะครับผมเพื่อที่ว่าดึงดึงหน้าพระกันจะได้แบบ ขายได้นะครับผม นะฮะนี่นะครับผม วันนี้เอา สามพัน นะครับ เอฟ ซี นะฮะ สามพัน นะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผม นี่คือที่หนึ่งในองค์ที่เหลืออยู่นะเมื่อคืนนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นะครับ นี่ นะฮะ สามพัน หนึ่งแถมหนึ่ง นี่นะโอ้มียุงนะ เอฟ ซี นะฮะ <laughs> ยุงกัดนะครับ ภัยนะฮะ ถัดมานะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตากรุเจดีนะฮะโอ้โหนี่น่ารักเลยนะครับผม นี่นะฮะพิมพ์ทรงเนี่ย ชอบมากนะ <laughs> ชอบมากจริงๆนะโอ้พิมพ์ทรงต้อๆล่ำๆอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะแล้วดูเนื้อหานะครับผม ดูกันรู้สึกว่าจะสองหนสามหนแล้วนะฮะ ดูความยับย่นของเนื้อนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ดูหน้าจากด้านข้างนะเป็นพระที่ มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากนะครับผม นะฮะ นะครับดูเนื้อหาความเก่านะ โลหะอมเขียวนะสนิมแดงนะ แล้วก็มีตามซอกก็มีเหมือน คราบเบ้าคราบ ใครนะคราบใครความเก่านะครับผม นี่นะ ใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะสำหรับ พิมพ์ขี้ตากรุเจดีย์นะครับ นะฮะ น่ารักเลยนะครับผมน่ารักเลยนะครับผมเอา สามพันหนึ่ง แถมหนึ่งวันนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ถัดมานะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชายเล็กนี่นะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะเขาจะมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับอันนี้เป็นขนาดเล็กนะฮะเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาห้าชายเล็กนะครับเนี่ย เส้นจีวรนะฮะอย่างที่บอกครับเป็นขนมจีนเลยนะเป็นเส้นขนมจีนเลยจะเส้นงงๆคมๆเลยนะฮะเนี่ยดูหน้าตานะครับ นี่นะ สนิมแดงคุมนะฮะคาบเบ้านะตามซอกนี่นะครับ นี่เบ้าประกบนะฮะ พิมพ์ประกบนะครับพิมพ์ประกบนะครับไม่ใช่ว่าเบ้าประกบนะเรียกว่าพิมพ์ประกบเนี่ย แล้วดูเนื้อหานะครับ โลหะเขียวมากนะครับ เอฟ ซี นะ นี่นะ ขี้ตาห้าชายพิมพ์เล็กนะครับผม นี่นะ นี่ประกบชัดเจนนะครับ พิมพ์ประกบชัดเจนนะครับผม นี่ใต้ฐานนะครับ นี่นะ นี่ องค์ละ สามพัน นะฮะหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะครับ ถัดมานะครับ หลวงพ่อเดิมนะฮะเนื้อตะกั่วหัวลูกปืนนะครับโอ้โหแบ่งเบอร์ใหญ่มาเลยตรงนี้นะครับผม เนี่ยสุดท้ายก็ มีมาต่อกันจะขาดทุนนะองค์นี้นะครับ เอฟ ซี นะครับเอามาดึงหน้าพระแล้วกันนะฮะ ผมเปิดอยู่ละสี่ห้าพันหรือว่าหกพันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ในวันแรกนะครับ คือเปิดเนี่ยต่อครึ่งมาส่วนครึ่งมาเนี่ยเปิดห้าพันหกพันส่วนครึ่งมาก็ยังมองเห็นกำไรนะสามพันอะไรเงี้ยนะครับ เอฟ ซี นะฮะแต่มาต่อกันพันพันห้าอย่างเงี้ยโอ้โหสองพันนะ ผมก็ใจจริงอยากจะขายอยากจะไปตั้งแต่สองพันแล้วนะฮะแต่ว่า แหมยังดึงดึงอยู่นะครับ เนี่ยสุดท้ายก็รั่วเลยนะฮะ ต้องเอามานั่นนะเอามาดึงหน้าพระนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สามพันหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ นะฮะ เนื้อตะกั่วหัวลูกปืนนะครับ นี่ ใครที่ต่อไว้นะครับผมต่อไว้เนี่ยโอกาสดีแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สามพันหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะถูกเหลือเชื่อเลยนะฮะสำหรับแพลตฟอร์มนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ พรุ่งนี้นี่ยังไม่แน่ใจเลยนะสำหรับคลิปพรุ่งนี้คลิปวันอาทิตย์นะคลิปเช้าวันอาทิตย์นะถ้าเกิดวันเสาร์เนี่ยผมไม่ได้ของนะ เนี่ยในวันที่ทำคลิปในวันที่เอาคลิปเอ่ออัปโหลดเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้นะแต่ว่ามาตากนี่มาไกลนะฮะ เอฟ ซี นะฮะเสียค่าน้ำมันค่าห้องพักนะครับตั้งใจมาซื้อของเลยนะครับผมนะฮะคือถ้าไม่ได้นัดพวกไว้ก็ แหมนะ ไม่มานะครับ เอฟ ซี นะฮะ อ่ะมาดูกันนะครับ อันนี้น่าจะยังไม่เคยลงนะครับนี่นะฮะพิมพ์นิยมมือรองนะครับมือรอง นี่นะครับ เนี่ยพิมพ์ก็คล้ายๆกันนะกับองค์นี้นะครับ เอฟ ซี นะ นี่ แต่ว่าการหล่อการอะไรนี่หน้าตาดูผิวเผินนี่ดูคล้ายกันนะแต่ดูหน้าตาพิมพ์ทรงริ้วจีวรอะไรต่างๆเมื่อดูรายละเอียดแล้วนี่ จะคนละนั่นเลยนะครับนี่นะฮะเอกลักษณ์ของพระหล่อโบราณนะครับ เอฟ ซี นะฮะเอกลักษณ์ของพระหล่อโบราณนะครับเป็นพิมพ์นิยมมือรองทั้งคู่นะครับผม นี่ฮะองค์นี้ก็จะออกล่ำกว่าด้วยนะใหญ่กว่าด้วยนะครับผม นะ นี่นะแต่ถ้าถามนะเนื้อหาความจัดจ้านจริงๆนะ คลาสสิกนะผมชอบองค์นี้มากกว่านะครับ เอฟ ซี นะผมชอบองค์นี้มากกว่ายอมรับเลยนะครับ นี่นะแล้วก้นนะใต้ฐานนะอ่ะดูนะ อย่างเงี้ยถ้าเขาตะไบชิดนะครับผมตะไบชิดไปก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ครับอันนี้ตะไบเรียบนะมองไปเรียบเลยนะครับผมแล้วก้นก็จะเนี่ยยุบยุบขอบนะครับผม นี่นะ นี่ นี่นะสามพันหนึ่งแถมหนึ่งนะ เอฟ ซี นะครับผม นะ ถัดมาอันนี้น่าจะยังไม่เคยลงนี่ อันนี้ผมน่าจะได้มาจากวัดทรงธรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ย องค์นี้นะครับผม พิมพ์ขี้ตาสามชายนะ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับผม นี่นะฮะตาสามชาย บางคานเลยนะฮะพิมพ์นี้คือบางคานเลยนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายบางคานเลยนะครับ นี่ฮะเหมือนมีคราบรักด้วยนะองค์นี้นะครับผมนี่ นะฮะเหมือนมีคราบรักด้วยนะฮะ เนื้อหาสุดจี๊ดเลยนะครับ เอฟ ซี นะ สุดจี๊ดเลยนะครับเนี่ยฮะ ขยายดูกันเลยนะแบบไม่ต้องมีกั๊กเลยนะ เอฟ ซี นะครับแล้วดูใต้ฐานนะครับนี่นะฮะเป็นยังไงล่ะครับ โอ้โหเจออย่างนี้ก็ บอกได้เลยว่าประทับใจนะครับ เอฟ ซี นะครับ เจอใต้ฐานอย่างนี้ประทับใจนะครับ นี่นะเรียกว่าจุดจ่ายตังค์กันอีกแล้วนะฮะจุดจ่ายตังค์อีกแล้วครับท่านเลยนะฮะ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะฮะปกติฟอร์มนี้ต้องเปิดกันสี่ห้าพันนะครับ เอาไป สามพัน นะฮะวันนี้นะครับผม สามพัน แล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็มาถึงองค์นี้นะครับโอ้โหเสียดายมากนะองค์นี้ก็ต้องบอกเลยว่าซื้อมา สองพัน อัพอยู่แล้วนะฮะพระฟอร์มนี้นะครับนี่นะฮะ พิมพ์นิยมนะ พิมพ์นิยมมือรองนะครับมือรองนะแต่ขนาดองค์เขาจะ เล็กกว่าอีกสององค์ที่ว่าลงไปนะครับ เอฟ ซี นะแต่ว่าลงรักนะครับรักแดงนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ลงรักนะครับนะ นี่นะ จริงอ่ะ ผมก็อยากจะแบบ แหมคลิปเนี้ยวันนี้ก็อยากจะหยุดเหมือนกันนะเพื่อไปลุ้นพระนั้นพรุ่งนี้นะ เอฟ ซี ผมบอกตรงเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าพระลงเก่าวนเวียนมากเนี่ยผมก็ ค่อนข้างแบบเคอะเขินนะผมบอกตรงนะ เอฟ ซี แต่ก็พอได้พระมาใหม่บ้างนะฮะ สามสี่ รายการนะก็เลยมาผสมกันนะครับ เอฟ ซี นะก็เลยมาผสมกันนะฮะตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ที่ว่า บางท่านเนี่ยอยากจะดูทุกวันเลยนะฮะอยากจะดูทุกวันอยากจะซื้อ <laughs> อยากจะสนับสนุนอุดหนุนกันทุกวันนะฮะอันนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะกราบขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะครับ ฮะ สามพันหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะวันนี้นะครับ ถัดมานะครับอันนี้ห้วยเขนพิมพ์ต้อนะครับห้วยเขนพิมพ์ต้อนะ เนื้อออกเขียวออกอมเขียวอมขาวนะ นี่นะฮะเนื้อยังกึ่งกึ่งยังกับจะ ออกคล้ายๆเมฆสิทธิ์นะครับผมแต่นี่ก็เป็นสำริดแหละนะครับ เอฟ ซี นะ ดูสนิมนะ สนิมตรงจุดนี้นะถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์อีกจุดหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ แน่นๆเลยสำริดจะแน่นๆเลยนะครับผมสนิมนะสนิมแน่นเลยนะ ไม่ใช่สำริดแน่นนะฮะ นี่ฮะ เนี่ยครับ นี่นะ สุดคลาสสิกนะ ไปเจออย่างนี้นะตามสนามตามแผงหรือตามตู้นะ ยังไงก็ต้องเปิดกันหลักหมื่นนะแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะ วันนี้ก็เอา สามพัน พอนะฮะหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผม มาพร้อมกับองค์นี้นะครับ เอฟ ซี นี่ ลงกันไป สองสาม คลิปแล้วมั้งองค์นี้นะฮะ เนี่ยไม่โดนกันนะก็ซื้อมาแพงเช่นกันนะครับผมน่าจะเกือบเกือบ สองพัน เหมือนกันนะครับผม นี่นะ กะจะ ขายสัก สามพัน นะองค์นี้นะครับไม่ได้นะครับผม นะเป็นพระที่ เนี่ย คลาสสิกนะแต่หล่อไม่นั่นนะฮะเนื้อหาพิมพ์ทรงกว่าเก่ามากเลยนะฮะ ผิวผ้านี่เก่ามากเลยครับเนี่ยใต้ฐานนะครับ เนี่ย เนี่ย องค์ละ สามพัน นะครับผมหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับแบ่งปันกันไปนะครับวันนี้นะฮะ แก้ เรียกว่า แก้สถานการณ์ไปก่อนนะครับนะ เพราะว่า พวกนี้ พรุ่งนี้เช้าเลยนะครับผมพรุ่งนี้เช้าแล้วก็นั้นพระเนี่ยที่ได้ลงคลิปเนี่ยพระใหม่เนี่ยที่นั้นนัดดูไว้อาจจะเป็นอาทิตย์เช้านู่นเลยนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ดูแล้วดูแล้วเนาะ ครับสิมาดูองค์นี้นะครับผมได้มาใหม่วันนี้นะครับผม จากตลาดริมปิงนะฮะอันนี้เป็นจอบเล็กนะครับสภาพใช้นะครับผมจอบเล็กสภาพใช้นะฮะเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่นะ แบบนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะ ห่วงด้านข้างก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ สภาพใช้ช้ำเลยนะ ช้ำเลยแต่มีความคลาสสิกนะครับ เอฟ ซี นะ มีความคลาสสิกนะครับผม นี่นะเอาสามพันนะหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็นี่นะฮะ หลวงปู่สุขนี่นะฮะเนื้อออกสำริดออกสำริดออกไม่ขสิทธิ์อย่างที่ผมบอกแหละนะครับเพิ่งลงไปคลิปเมื่อวานหรือวันก่อนนี่นะครับ นี่นะ เอา วันนี้เอาสามพันหนึ่งแถมหนึ่งนะปกติผมน่าจะเปิดอยู่สี่พันนะ องค์นี้นะครับ จริงอยากจะได้สักสองพันห้านะ บอกตรงในพระฟอร์มเนี้ยตัดชิดเนี่ยครับหลวงปู่สุขเนี่ยนะครับ นี่เอาสามพันแล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งแล้วกันนะครับถั่วเฉลี่ยจับคู่กันก็องค์ละไม่อ่าองค์ละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม แล้วก็นี่นะฮะ หลวงพ่อเพชรพิมพ์ซุ้มเหลืองแก้วนะหลังอุนะครับ หลังอุนะครับนะฮะปกติต้องเปิดกัน ห้าหกพัน อยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี ขายกันก็ไม่เคยต่ำ สี่พัน หรอกนะฮะแต่วันนี้ได้มาราคาไม่แรงนะฮะจากตลาดพระเครื่องริมปิงนะครับจังหวัดตากนะครับนะฮะ เนี่ยก็ เอามาเรียกว่ามาดึงหน้าพระนะครับ เอฟ ซี เนี่ย โอ้โหอุยันอุคมมากนะครับ เอฟ ซี เนี่ย นะฮะ สบายการแต่งสบายเนี่ย แต่งสบายนะครับ นี่นะฮะ <coughs> ก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับ เอฟ ซี ครับ สามพันหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ องค์สุดท้ายนะครับนี่โอ้โหนะ จริงๆแล้ว ก็ไม่อยากขายราคานี้นะ แต่ว่า จำใจเพราะว่า ไม่มีพระหน้าใหม่ก็ต้องเอามาลงนะแล้วตั้งใจจะโปร เอฟ ซี อยู่แล้วนะเอาของเก่ามารวมนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับองค์นี้นะ นี่นะกะจะเปิดสักหกเจ็ดพันนะองค์นี้นะครับผมหลวงปู่สุขนะฮะกรุ วัดคลองขอมนะฮะพิมพ์บัวเล็บช้างนะครับสวยคมหนาคาบเบ้าเดิมนะครับ เอฟ ซี นะสวยคมหนาคาบเบ้าเดิมเลยนะครับ ไม่ใช่คาบเบ้าคาบกุเดิมๆเลยนะ เอฟ ซี เนี่ยนะพระเดิมๆไม่ได้ใช้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ นี่นะครับนี่ นะนี่ นะครับนี่ ได้หนาได้คมได้สวยล่ำเลยนะ เอฟ ซี นะฮะชอบเนื้อผิวที่เปิดตรงข้างหน้านี้มากนะ ส่องแสงอย่างนี้อาจจะดูไม่ค่อยนั่นนะแต่ถ้าได้ถ่ายภาพนิ่งหรือว่าส่องรู้นะ จะเห็นเนื้อในแบบสุดคลาสสิกเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นะครับ เนี่ย หลวงปู่สุข วัดคลองขอมพิมพ์บัวเล็บช้างนะ สวยเด้งเลยคมเด้งเลยนะครับ เอฟ ซี นะ สามพันหนึ่งแถมหนึ่งนะ ตัดใจเลยนะครับผมเอาดึงหน้าพระเอาให้มาดูว่าแบบมีอะไรนะฮะเนี่ยจอบเล็กนี่เหมือนกันนะครับผมใจหนึ่งก็เนี่ย ขายต้องมีไม่ต่ำกว่าสามพันกันนะครับนะฟอร์มนี้นะครับผม จอบเล็กนะครับนี่นะ สุดท้ายนะองค์นี้นะครับผมนะ นี่ นี่นะครับนี่ นี่ชอบดูตรงนี้นะครับเนี่ย ปากปิงเขาเรียกปากปิงนะเวลาเขาหล่อเนี่ย คือเป็นหุ่นเทียน หุ่นเทียนมาก่อนนะฮะแล้วก็ อันนี้เป็นยาวๆมาแล้วก็ม้วนนะฮะ ม้วนมาแล้วติดตรงนี้นะครับผมเขาติดทำนั่นตั้งแต่หุ่นเทียนแล้วนะฮะเป็นทรงแต่หุ่นเทียนแล้วนะครับผมแล้วก็หล่อช่อจาก ใต้ล่างตรงนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ หล่อช่อจากใต้ล่างตรงนี้นะครับผมไม่ใช่ว่า เขามาม้วนแล้วมา มานั่นตอนตอนหล่อแล้วนะไม่ใช่นะมัน ที่ผิดเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ มันจะจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะลุยเราจะเอาทองเหลืองเป็นเส้นมาม้วนแล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ยนะ เนี่ย นะฮะ เอาไปดึงหน้าพระนะครับ สามพันหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สามพันหนึ่งแถมหนึ่งแบ่งกันไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว คลิปในวันอาทิตย์ก็ค่อยว่ากันใหม่นะฮะเพราะว่าวันเสาร์นี้อย่างที่บอกแหละนะครับพักพวกกันจะมา เช้าวันเสาร์เลยนะครับเช้ามืดวันเสาร์เลยนะผมก็ต้องออกกันตั้งแต่ ตีห้าอะไรเงี้ยไม่เกินหกโมงนะครับ เอฟ ซี นะฮะก็ต้องอดทนนะฮะ <laughs> บางทีก็เอาออกตีสี่กันแหละนะครับประมาณนั้นนะครับ เอฟ ซี นะฮะแล้วก็ต้องกลับมานอนห้อง <laughs> สายหน่อยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะฮะ สามพันหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง หรือว่าแอดไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยหรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะผมปักหมุดลิงก์ใต้คลิปไว้นะครับผม <coughs> พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ